Sunrise. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But I don't really know you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำลำโพงตัว Subwoofer ขนาด 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็มีเพื่อนๆขอรีวิวมานะครับ ตัวนี้จะเป็นรีวิวอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมจะมาให้ฟังเสียง เพราะว่าตอนนี้มีตู้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ที่ผมได้มาจากใน Shopee นะครับ ซึ่งมันก็ เป็นตู้ที่แบบออกแบบโดยทั่วไปนะครับ มีขายทั่วไป ไม่ได้เป็นตู้ที่ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็นแบบอยากจะทำตู้ส่งมาให้เราลองนะครับ ผมก็มีดอกขนาด 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะช่วยแบบโปรโมทร้านให้นะครับ ถ้าเกิดว่าร้านไหนใจดีนะครับ ที่อยากจะทำตู้คำนวณตู้ให้เรานะครับ ตัวดอกพวกนี้ก็จะมีแบบ มีกราฟ มีขนาด มีอะไรให้นะครับ โอเค เอาเป็นว่าเกริ่นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดดอกกันดีกว่านะครับสำหรับดอกตัวนี้ก็จะเป็นดอกในเกรดระดับกลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้เป็นแบบระดับสูงที่สุดนะครับ แต่ว่าในเลนส์ราคาที่อยู่ประมาณ 300-400 เนี่ย ผมมองว่าตัวเนี้ยค่อนข้างเป็นเบสที่ดีที่สุดสำหรับ 3 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆเคยใช้ลำโพงในแบบทั่วไปแล้วอ่ะ เราก็จะรู้ว่าวัสดุเนี่ยที่เราเลือกใช้เนี่ยมันคนละแบบกันนะครับ หรือว่าคนละอย่างกันนั่นเองนะ ตัวพวกนี้จะมีการ QC แล้วก็การเช็คนะครับ ในแต่ละดอกค่อนข้างดีนะครับ ผมให้ดูนะ ตัวหน้าเนื้อดอกจะเป็นกระดาษกลวยอย่างดีนะครับ ช่วยสร้างแบบความถี่ต่ำได้ดีมาก ตัวนี้จะลงประมาณ 92 เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งถามว่าต่ำไหมก็ค่อนข้างต่ำสำหรับดอก 3 นิ้วนะครับ แล้วก็มีช่วงเบสที่ค่อนข้างลึกนะครับ เราลองมาดูนะครับสำหรับชิ้นส่วนที่เขาใช้ ในการประกอบตัวนี้นะครับ แล้วก็มีหุ้มแม่เหล็กนะครับ เป็นอย่างดีเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้คู่กับตัว แอมป์ 300บวก300 วัตต์ ตัวนี้เป็น2 Channel นะครับ ไม่ได้แบบตัดความถี่ซับนะ แล้วก็ อะแดปเตอร์เป็น 24 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่สงสัยเนี่ยบางคนไม่รู้นะครับว่าดอก sub เนี่ยใช้กลางได้ไหมใช้แหลมได้ไหมนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาใช้กับแอมป์ 2.0 เรามาลองดูว่าถ้าเราต่อกับแอมป์2 Channel โดยตรงเนี่ยเสียงมันจะได้ยังไง ซึ่งต่อกับแอมป์2 Channel เนี่ยไม่ได้ผิดนะครับ แล้วก็ได้เสียงที่เบสยังคงดี แล้วก็มีกลางแทรกขึ้นมานิดหน่อยอาจจะน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ดอกกลางไง นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาใช้กันนะครับ ก็คือ เอามาใช้กับตัว network นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้จะเป็น network 2ทางนะครับ เอาไว้แยกเบสกับแหลมออกจากกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ เพราะว่า ตัวลำโพงเนี่ยมีขนาดที่ 25 วัตต์ใช่ไหมแต่ว่าตัว network ตัวนี้ มันมีขนาด 200 วัตต์ เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบมันก็จะเกินไปครับ ค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็จะใช้วิธีการต่อเนี่ยกับตัวเบสเนี่ยกับเสียงแหลมเนี่ยก็อาจจะเป็นขนาดแล้วก็ใส่ C เสียงแหลมไปแค่นั้นนะครับ แล้วก็เสียงเบสเนี่ยก็คือให้มันออกปนกลางด้วยนิดหน่อยก็โอเคนะครับ ไม่ได้มีซีเรียสอะไรเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังเสียงนะครับ เพลงก็จะเป็นเพลงเหมือนเดิมแหละ เพราะว่า อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เราไม่สามารถเปิดทุกเพลงได้เนาะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ ว่าเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะไม่ได้เต็ม 100% เนาะ นะครับ ตู้ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีผ่อนลมนะครับ ตู้นี้นะผมยิงน็อตยังไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า มันยังไม่อยากเจาะไง ผมยังไม่รู้ว่า ตู้นี้ผมจะทดลองหรือว่าจะเป็นตู้ต้นแบบสำหรับการพกพาจริงผมก็เลย ยังไม่ได้เจาะไว้ ด้านบนเนี่ยมันจะมีช่องที่ใส่ สำหรับใส่เพจนะครับ แต่ว่าผมเอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็คือปิดเรียบร้อย สำหรับเสียงแหลมผมก็ใช้ไอ้โฟมอุดเอานะครับ ซึ่งมันอาจจะกันเสียงได้ไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็ตามรูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆก็ควรจะใช้ซิลิโคนหรือกาวอะไรเงี้ยทาก่อน เพราะว่า ผมลองแล้วมันมีลมออกนะครับ ตู้เล็กๆเนี่ยควรจะแบบ ปิดสนิทเลยนะครับ เพื่อให้เสียงมันแบบมันดีไง โอเค ก็ประมาณนี้ผมบอกไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะครับว่าเสียงเบสที่ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดอกนี้เป็นดอกที่ยังไม่ได้ burn นะ เป็นของใหม่ใส่ลงไปนะครับ เนาะ แล้วก็อันเนี้ยเก็บนะครับ เอามาให้ดู โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับวิดีโอที่ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับ เจ้าตัวเบส3นิ้วนะครับก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยผมก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปสั่งได้เลยนะแล้วก็อาจจะมีช่องทาง ที่แนะนำเป็นเพจนะครับ LINE อาจจะ ไม่ค่อยได้ตอบตรงนี้ขอไปด้วยมันค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงเนาะเป็น LINE Official นะครับแต่ว่า มันไม่ได้เข้าช่องทางปกติอ่ะผมบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ เพจเนี่ยเข้าไปสั่งได้นะครับก็อาจจะตอบวันเว้นวันบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็ส่งของนะครับได้ของแน่ๆเนาะ แล้วก็ลิงก์เนี่ยสั่งได้ตลอดนะครับส่งประจำนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ